หาสุ่มมานะหาสุ่มมานะ
ถ้าอายอายออกเลยดี สุ่มๆไว้เลยเฮียตื่นเต้นอย่างขนาดนั้น
เดี๋ยว หาของกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งคริสต์มาส
ทำไมล่ะ
เออห้าไอด้วยห้าไออยู่นะ
<laughs> อืม
ขอซับ
นี่คือความตื่นเต้น
อุ้ย หาชอบห้าดาวห้าดาวมันอัพได้โอเค
เออ
อุ้ยสองอันแล้วสองอันแล้วการจิ้มนี้
คาถา
ขอกระดิ่งขอกระดิ่ง
โอ้คิงใจมือหามันออกมาเราบอกเลย
โอ้
หาบอกแล้ว
สามอันแล้ว
เนี่ยกระดิ่งออก
สี่อันแล้วโอ้ไอ้ที่ทำได้กระดิ่งอ่ะ ห้าอัน้
โอ คาถา
อุ้ยกระดิ่งอุ้ยได้สามอันรวด
ไงเฮ้ยเฮ้ยกางเกงเต็ม
โคตรตื่น
ตัวอย่างเยอะสุดเนี่ย
ฮะ
มีเอ็มสองคนตัวไหนเยอะสุด
เมื่อกี้ตัวกระชากไปสุ่มแล้วอีวะ
คิงคิดว่าคิงควรจะได้บัฟไอตัวไหน
ยัง
เพราะว่าธาตุน้ำก็ของคิงเยอะเนี่ย
มั้ง
ธาตุน้ำกับของคิงอะเยอะ
ขอสุ่มเบลก่อนแม่งห้ามมาใส่ม่วงแล้ว เอายังจะเลือกว่าจะเอาตัวไหนใส่อ่ะ
ธาตุน้ำอ่ะ เออมันก็ต้องฮื้อหัวกิวมาเลือกแหมไหมนะ
ได้แค่ธาตุเดียวเหรอ
ก็เนี่ยตามเนี่ยบัฟเนี่ยพวกนี้จะมีบัฟก็
เอาไฟเอาไฟเอาไอ้นั่นดาวิไอ้นี่
ไฟไฟคิงยิง
น้ำเอาน้ำเนาะน้ำน้ำมีเยอะ
น้อยเดียวได้น้ำก็ใส่นี่ไปเลยคนในกิวมันเหมือนมีเยอะหรอไอ้เชี่ยมูเล่โอ้
เดี๋ยวค่อยรับสมัครชิปรับสมัครชิปก่อน
มันมี
เปิดรับสมาชิก
ถ้าเกิดคนที่มาคนที่ login login ขาดขาด login สิบวันเกินสิบวันเตะแม่งพี่
สารหาของกระดิ่งเด้อไหวละ จี เอ็ม กระดิ่งกระดิ่งเท่านั้นไอ้ดิลัก
คิงต้องไวจีเอ็มคิงต้องไวโชว์คิงมาเนี่ย
ขอกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอันแรก เออสารอันเวลดีเลยไอ้ดักกระดิ่งแล้วสอง
โคตรสวย
อุ้ยถุงมือไอ้เหี้ยเฮ้ยดีห้ามเคยได้ถุงมือเลยไอ้ดีลักอ่ะ
โอ้โหไม่เคยได้ถุงมือทำแม่งได้มาสองอะไรอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยฮะว่ามันได้อย่างแน่นอนอ่ะได้อันเดียวอ่ะ โอ้โหค่าดี
ก็ดีหกดาว
สองอันแล้วสองอันแล้ว จิ้มดิจิ้มดิหาหาเชื่อในมือคิง
โอ้คิง
หาได้สามชิ้นเราใช้ได้อ่ะ โอเลยเออ
เจ้าเกลือเกลือกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
อีกสองรอบ อีกรอบเดียว อ่ะหมดอุ้ยคุ้มสามชิ้น
เออคุ้ม
จัดไปอุ้ยคุ้มกระดิ่งสองอันแล้วขออีกอันนึงฮะจะพอใจมากๆเลยสำหรับไอดีรักฮะ อุ้ยได้ถุงมือเซลลี่ด้วยอ่ะ
อันนี้เอาใส่ ถุงมือราชินีเซน
อุ้ยคาถาโอเคโอเคโอเคมากๆโอ้ ไอ้เหี้ยอันนี้รอบสุดท้ายของฮาแล้วนั่นเนี่ย
เกลือ
โอ้ อะไรวะสามรอบแล้ว
เกลือ เอาว่า
มาอีกสามชิ้น โอ้สี่แล้ว
เกียร์ลิมิเกียร์ limited อันเดียวก็เห็นก็ว่า
โอ้โห
เจ็ดดาวเจ็ดดาว คุ้มคุ้มรอบนี้คุ้ม
แคบเฮีย
รอบนี้คุ้มสุละคุ้มสุละ
เอาเซ็นได้เลย
ได้เกียร์เจ็ดดาวเกียร์เจ็ดดาว
โอ้ ไอ้เหี้ยชาแล้วโคตรดีใจเลยโอ้ยโคตรขอบคุณ จี เอ็ม โอ้หนึ่งสองสามสามชิ้น โคตรสวย
เกลือเกลือ
อุ้ยเจ็ดดาวฮะมาเคยได้เลย
อืมโชคดีนี่หว่า